วันนี้นะคะจะมาสอนสำนวนง่ายๆเลยนะคะเวลาที่มีใครนะคะเขาเลี้ยงอะไรเราหรือว่าซื้อของมาให้เราอย่างเงี้ยเนาะแล้วรู้สึกว่าเกรงใจว่าเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเราก็พูดคำว่า不好意思让您破费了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 คำว่า不好意思不好意思ก็มีความหมายว่าขอโทษนะคะแล้วก็ร่างหนี破费了ร่างแปลว่าทำให้นะคะหนิงก็คือคุณนะคะหรือถ้าเพื่อนกันก็ใช้คำว่าหนี หนีก็ได้เหมือนกันนะคะ破费破费จริงๆคำว่าพั่วเนี่ยมันหมายถึงว่าแตกนะคะแบบพวกกระจกแตกเนาะแล้วเฟ่ก็คือค่าใช้จ่ายนะคะเมื่อรวมกันพั่วเฟ่นะคะเป็นสำนวนที่แบบสุภาพแบบเกรงใจนะคะหมายถึงว่าทำให้ต้องสิ้นเปลืองนะคะเมื่อรวมกันร่างหนิมพั่วเฟ่ละก็จะหมายถึงทำให้คุณต้องสิ้นเปลืองเงินค่ะ